สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse นะครับ เนื่องจากผมจบร้อยชั้นแล้วนะครับผมก็อาทิตย์ต่อไปก็จะได้ลงร้อยหนึ่งแล้วทีนี้นะครับ ก็เลยอัดคลิปมาเป็นไฮไลท์นิดหน่อยนะครับ คือช่วงที่ปิดบอสได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำสามคลิปเนาะเพราะว่าต้องอธิบายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าลงคลิปเดียวไปเลยเนี่ยมันจะยาวไปนะครับ คนดูก็จะเบื่อนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวาไคลี่นะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม วิธีที่จะผ่านวาไคลี่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ คือต้องมี damage นิดนึงนะ คือ damage จะต้องถึงหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องมีเคลือบนะครับ ก็ต้องมีตัวขวดน้ำยาธาตุมืดนะครับ กินแล้วให้เราเป็นเคลือบมืดใช่ไหมนะครับ ส่วน damage เนี่ยก็ต้องถึงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด damage น้อยเนี่ย บอสมันจะแบบฮิวกันไปฮิวกันมาฮิวเลือดได้นะครับ คือบอสเนี่ยมันจะฮิวลูกก่อน แล้วสุดท้ายมันก็จะมาฮิวตัวมันเองอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราฆ่าไม่ได้ถ้าเรา damage น้อยนะครับ เริ่มแรกมาถึงเนี่ยครับให้เราทำการฆ่าวาไคลี่ลูกมันอ่ะก่อนครับหนึ่งตัว แล้วก็ทีเนี้ยเราก็มาเอาลูกมันนะครับ มาตอดเลือดให้แบบเลือดเหลือน้อยทีเนี้ย เวลาบอสฮิวนะครับบอสมันจะฮิวตัวลูกก่อน มันจะไม่ได้ฮิวตัวเอง เราหลังจากนั้นเราค่อยฆ่าตัวบอสนะครับ ซึ่งเริ่มมาเนี่ยลูกมันจะมีสามตัวใช่ไหมเราฆ่าไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ อีกสองตัวเนี่ยเราก็ลากลงมาลากมาให้ติด trap ติด trap แล้วก็ช่วยกันยิง ให้มันเหลือน้อยหลังจากนั้นอะถึงจะเริ่มฆ่าบอสนะครับไอ้จังหวะเนี้ยตอนเนี้ยเป็นจังหวะที่บอสมันใกล้จะตายแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มมีแบบการฮึดฮัดนะครับ มันจะเริ่มเดือดนะ มันจะมี buff แบบออร่าตัวสีแดงใช่ปะทีเนี้ยก็ฮันอะไรพวกนี้จะจะเริ่มยิงโดนยากแล้วนะครับ จะต้องเป็นแบบสายคีถึงจะยิงโดนเนาะ ก็จะยิงลำบากหน่อยนะครับสำหรับตัววาไคลี่ตอนที่มันเดือดนะครับ ทีนี้ครับเทคนิคที่เราเล่นนะครับ หลังจากแรกตอนแรกเนี่ยที่เราจะวาง trap เรื่อยๆพอเอาลูกมาติดติดแล้วก็ยิงยิงยิงเนี่ยนะครับหลังๆบอสมันก็จะเริ่มดงเริ่มดื้อใช่ไหมนี่นะครับเราก็จะเหมือนแบบว่าเอา Monk กับ Crusader นะครับ มาพยายามแทงแล้วก็มีคนแบบเดินโวเดินแบบเดินให้มันติด dispel นะครับ แล้วเราก็สลับกับการพยายาม trap คือเราเล่นเราจะเล่นสองเทคนิคเลยนะครับ ก็คือ Monk เนี่ย Steel Body ด้วยก็คือถ้าเกิดมันมีจังหวะที่สามารถแทงได้ก็แทง ก็คือถ้าเกิดมันไป dispel ใครอย่างเงี้ยนะครับ Monk จะ standby แล้วก็รอ Steel Body พอ Steel Body ปุ๊บก็เข้าไปแทงบอสได้นะครับ แล้วระหว่างระหว่างที่ Monk แทงบอสเนี่ยนะครับพันก็จะวาง trap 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 แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อ Monk แบบอ่ะ Monk ตายหรือว่า Monk ไม่พร้อมเนี่ยนะครับ หรือว่า เดินไปเดินมาแล้วไปติด trap เนี่ยเราก็จะเล่น trap นะครับ หลักๆ เราจะเน้นเล่น trap แล้วก็ Monk จะเป็นตัวเสริมนะครับ ซึ่ง Monk เนี่ยจะเป็นตัวเสริมที่แบบว่าอ่ะมีจังหวะที่บอสมัน dispel ไปแล้ว เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะมันจะ dispel Steel Body ออกนะครับ มันทำให้ Monk โดนตีแรงเอ่อหลักๆเนี่ย Monk มันก็เลยมันก็เลยจะแทงยาวไม่ได้นะครับ ก็เลยจะต้องเป็นฮันนะครับ ทีนี้เราก็จะมีการ trap นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เล่น trap สองฝั่งนะ แต่ว่าเราเล่น trap ฝั่งเดียว แต่ว่าพยายามลากบอสขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ยิงไล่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 ลงมานะครับ แล้วเราก็อ่าเอาแบบมีจังหวะเอ่อลากบอสขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนะครับ
ดิเอ้ยดิพี่อ๋อฝั่งนู้นยังไง
มันดิดแล้ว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 
กูตายอยู่
ยิงชิดขวาชิดขวาชิดขวาแดดชิดขวามาชิดขวามาขวาแทบเยอะเชี่ยโดนระเบิด
อุ้ยสัตว์
ถ้าจะยิงขึ้นเลย ขึ้นมาเด้งขึ้นมา
อ้าวกูเด้งแล้วกูเด้งแล้ว ยิงอยู่ เฮ้ยอื้อหือ
ตีแถบโจตีแถบ
โอเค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 เด้ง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 
มันลากลงมา
ยิงยิงอยู่
พีทพีทมาอยู่พีทมาอยู่พีทมาอยู่พีทมาชุบอยู่ติดแถบมันติดแถบมันติดแถบมันติดแถบชุบหน่อยถอยไปเดี๋ยวโดนเออเออถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วหน่อยหนึ่งแล้วถอยเออ
ยิงตัวมาก่อน
ข้างหลังข้างหลังถอยยาวๆเลย
เอาให้มันเหลืองก่อน
ถอยละ
เอาเลยมึงเนี่ยกูต้องพึ่งพวกมึงอ่ะไอ้พวกใส่เคียร์กูยิงไม่ได้ยิงไม่โดน
ยิงหน่อยเอโอ้ต้องเดินสวนว่ะ
ได้ได้อีกหน่อยนึงอ่ะชุบหน่อย
ต้องใส่คีย์ยิงตอนนี้ตีไม่โดนหรือไม่ก็ดิสอะดิสเปลได้อยู่นะ
ยิงไม่โดน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่โดนแล้วไปดิสไปดิสไป
ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตามแล้ว
แม่ง
แม่งหันมา
ที่ไหนวะ
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยนิดเดียวโอ้โห
โอ้ย
ติดแท็บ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 
ไอสัตว์จะตายแล้วเนี่ย
เด้ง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 ขึ้นมาดิสัตว์เด้งขึ้นมาดิ
มาแล้วมาแล้ว
เด้งขึ้นมาดิเด้งขึ้นมาดิเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาตัว
โอ้ยโอ้ย
ยังยิงไม่โดนไหวสัตว์
ยิงโดนอยู่ยิงโดนอยู่
มันเยี่ยวจังวะ
ดิเปลดิเปล
เอา
โอ้ยกูตายอีกแล้ว
มามามายิงต่อดิมายิงต่อกู
เหลือยี่สิบเปอร์แล้ว
กูยิงอยู่คนเดียวเลย
เข้าไปเลยเข้าไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ติดแท็บติดแท็บสวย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 
ยิงอยู่
หลอดดำแล้ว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 
มันโดนมันโดนมันโดน
เออ
ตาย
แล้วไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไม่มีเฮียอะไรเลย
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยโลอยู่ไหน
เย็ดแม่
ขยะก็ไม่มี
What the fuck
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหลือเชื่อ
ขยะก็ไม่มีนะ
เหลือเชื่อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ขึ้น
การตีวาไคลี่จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ผมอาจจะตกหล่นตรงไหนไปนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Landverse นะครับ ตัวบอสตัวต่อไปก็จะเป็นเบอร์เซบับใช่ไหมนะนะครับอ่ะวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ